ถ้าเกมยังอัปเดตไหวนะครับผมก็เล่นไหว จะมาอีกกี่พืชอีกกี่ชนิด จัดมาเลย วันนี้มีพืชใหม่มานะฮะต่อจากครั้งที่แล้วนะฮะเจ้าบล็อกเคอรี่ที่เปิดมาให้เล่นนะครับวันนี้มาอีกตัวหนึ่งนะฮะเจ้าบัตเตอร์คัพนะครับเจ้าเนยนะฮะทำอะไรได้บ้างราคายี่สิบห้าดวงอาทิตย์ราคาถูกมาก recharge สิบวิเทียบกับบล็อกเคอรี่ ก็พอๆกันนะ ความคงทนเก้าร้อยไม่ค่อยแข็งแกร่งนะฮะ damage ร้อยหนึ่งมี damage ด้วย stun ได้นะครับ เจ้าเนยนะฮะโจมตีซอมบี้ด้วยการปาเนยไป แค่นั้น แต่ราคาถูกฉันไม่ใช่ราคาถูกนะที่ราคายี่สิบห้าเนี่ยเพราะว่ามีเหตุผลอยู่ โอเค ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าดวงอาทิตย์ราคาไม่สูง recharge โอเคอยู่ ปาเนย stun ได้มี damage ด้วยร้อยหนึ่ง เขาวางไว้ให้ตรงกลางหัวเราะด้วยนะ ต้องขำด้วย <laughs> ปาเนยปาเนย มายี่สิบห้า ราคาถูกมาก ต้องคู่กับตัวยิงถั่ว เพราะว่าเธอปาเนยแล้ว stun ใช่ไหม กี่ช่องเนี่ย ยังไม่ปาเลย ยังอีก จะปาได้หรือยัง เอา <laughs> เมื่อไหร่จะปาเนี่ย ดูฮะปาเนยยังไง เวฟแรก ยังยัง ยังไม่เริ่มอ่ะปาแล้ว ปามาหนึ่งก้อน มี damage ด้วยนะฮะเอานี่มาข้างหลัง เชอรี่ไปอ้าวไม่ทัน โอเค มาดู ulti หน่อยเป็นยังไง อือ ปาเนยไปทั่วเอามีที่พื้นด้วยเหรอ ปาเนยที่พื้นจะเป็นยังไงอ่ะพื้นลื่นเหรอ หรือว่าเหยียบแล้วเป็นเนยหยุดหมดเลยฮะ หยุดหมดเลย แล้วก็หายไปโอ้ตัวนี้อีกแล้ว กระดึบไปกระดึบมา เปลี่ยนด้านด้วย เอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ไม่ทัน มาหลายรูปแบบเกินอันนี้มาอันติไป อืม ตัวยิงไป เต็มพื้นเลย เพิ่มมาอีก เดินไม่ได้เลย คือแปะแล้วมี damage ตอนแปะใช่ไหม หรือว่ามี damage เรื่อยๆ แปะนานมาก ค้างไว้นานมาก <laughs> ชอบท่าหัวเราะน่ารัก แปะต่ออีกเรียบร้อย ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะ ตันได้ถ่วงเวลาได้มี damage นิดหน่อย ข้อดีคือราคาถูก ราคาถูกมาก อ๋อผมรู้แล้ว ในเมื่อมีเนยมา <laughs> เราต้องย่างเนยใช่ไหม <laughs> เรียกว่าย่างเนยเลยดีกว่ามา คอมโบ แปะเนยแล้วก็ย่างร้อนๆ pea shooter อยู่ไหน ซอมบี้ย่างเนยฮะ มาก่อนเลยเงิน นี่ ขอบใจมาก อ่า ต้องวางแนวไหน ข้างหลัง เออ ต้องข้างหลังตรงนี้ เงินมา เนยไป เนยไป อันนี้วางหน้า เงินมา โอ้ย ข้างล่าง ตั้งแคมป์อีกแล้ว ตั้งแคมป์ ตั้งแคมป์ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้วางข้างล่าง เตรียมตัวย่างเนย อันนี้วางไป อันนี้ไป อ่าฮะ เงินมา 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 โอ้โห ยังไม่ได้ย่าง ยังไม่ได้อะไรเลย <laughs> คือเจ้าสามหัวรวมกับไฟมัน โอ พี เกิน มันแรงมาก อ่าฮะ ยังไม่ได้ลงมาเลยฮะ ซอมบี้ โอ้โห มันจะหมดเวฟอยู่แล้วนะ อ่ะ โรยเนยไป โรยเนย ย่างเนยไป อ่ะฮะ นั่น นั่น ซอมบี้ ย่างเนย หอม หอมกลุ่น โยนไปอีก อืม <laughs> อือ ซอมบี้ย่างเนย หอมหอมกิมเกลียม ปาไป ปาเนยไป นี่ อือหือ ข้างล่างด้วย โรยเนยไป แล้วก็ย่างเนย โอ้โห มัน มันหอมกลุ่นมากเลยฮะ ผมว่าใช้ตัวนี้ด้วยดีกว่า เลียนแบบได้ไหม เลียนแบบได้ จะได้วางเร็วๆ อันนี้เหมือนเดิมฮะ แล้วก็ สามหัวมาเหมือนเดิม อะไรอีกดี อ๋อ ข้าวโพด ข้าวโพด เนยเหมือนกัน มาเลย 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 เออ อ่าฮะ ขอเงินก่อน อันนี้วางตรงนี้ เนยมา เนยมา อันนี้มา เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น ซอมบี้ใจเย็น จบเร็วแน่นอน ไม่ต้องห่วง อันนี้วางไป อันนี้วางไป เนยวางไป เนยวางไป นะฮะ สามหัว อันนี้วางตรงนี้ โอเคครับ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอ้ มาเพียบเลย มาเพียบเลย ได้เลยครับ ข้าวโพดมา อันติไป โยนเนยไปหน่อย โรยเนยนิดนึง ตัวใหญ่มาครับ ข้าวโพดมา เออ ข้าวโพดวางสิ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ แปะไป แปะไป อือฮึ กระโดดมาเหรอ อันติไปครับ ย่างเนยไป ย่างเนยไป ข้าวโพดมา ข้าวโพดมา ขอวางเห็ดหน่อย ใครเสก ใครเสกให้เป็นแกะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ข้าวโพดไปก่อน หมดแล้ว โอ้ เนยยังเหลืออยู่ ทาเนยไป ทาเนยไป อือฮะ แกะนี้ออก <laughs> อ่ะดูซิดูซิ ซอมบี้ตัวใหญ่ย่างเนย ยังยังไม่สุก สุกแล้วเรียบร้อย สามหัวมาละลายหน่อย เงินมา อันนี้มา อ่าอ่าอ่าเต็มเต็ม ไฟมาไฟมาโอ้มาแล้วซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้ว มาเร็วจังเลยอันนี้ก่อนได้ไหม อ่าฮะ เนยไปเนยไป ข้างหน้าเนยข้างหน้าเนยทั้งนั้น มีแต่เนย ข้าวโพดแทรกหน่อยไหม สามหัวมา อันนี้มา โอ้หนาวครับหนาวหนาวจังเลย หนาวจังเลยครับ อืม เพิ่มไฟให้อุ่นๆ เงินมาอีก สามหัวมา อันติมาแล้ว เนยไปก่อนเลยเอ้ยเนย เนยไป อืม โอ้หนาว ไม่ ไม่ แต่หนาวอย่างนี้ไม่ได้ เออลืมลืมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มาก่อน เออเออ มาเยอะมาเยอะมาเยอะเดี๋ยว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 หมอฝรั่งอันติไม่มี อันติหน่อยขออันติหน่อยไม่ทัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เริ่มผิดแผนละเริ่มผิดแผนละไม่ได้ ตัวสามหัวเราคือโดนโดนอันนี้นะฮะโดนแช่แข็งอยู่ ต้องมีตัวให้ความร้อนอุ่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 น อุ่นอุ่นเออ ก็ยังได้อยู่นะ อันติมาหน่อย อืม อ่าปลาเนยดีไหมปลาเนยไป อือ อุ่นๆครับอุ่นๆครับ อืม เห็ดเดี๋ยวค่อยวาง เห็ดมาวางนี้ ข้างบนเพียบเลย อุ่นๆครับทีนี้ก็ไม่หนาวแล้ว ทีนี้ก็ไม่หนาวแล้วมาเพียบเลยมาเพียบเลย อันติหมาฝรั่งไปด้วยไป เออข้างหลังไม่หนาวแล้วครับ ร้อนร้อน ร้อนร้อน อืมอันติมาอีก ย่างเนยไปอีก อือฮึ เรียบร้อยครับ ซอมบี้ย่างเนย เมนูเด็ด จากที่นี่ กันแค่แถวหลังใช่ไหม เงินมาเงินมา เงินมาเยอะๆ อันนี้วางก่อนเลย สามหัวก่อน อันนี้ไปเงินมา เนยมา เนยมา อ่าฮะสามหัวไป ไฟมา เงินมา ข้าวโพดครับ ข้าวโพดตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยถอนออกสามหัวมา ไฟมา อันตีไป ปาเนยไปก่อน อืมตัวเล็กมาเหรอ อ่าฮะ ตัวเล็กมาตัวเล็กมาไม่ต้องกลัว เจอเนยไปหน่อย อืม อันตีเนยไป แปะเนยไป เนยเยอะ เนยเยอะ อืม เนยยังมี เนยยังมี อันติไป อืม อ่าฮะ ซอมบี้ย่างเนย ไม่ต้องกลัว ได้ทุกตัว เงินมา เนยไป อันติเนยไป อือ โยนมา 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 โยนมาก็โดนลวก เนยไปครับ อืม ทุบกีตาร์แรงจังเลย อ่า จะหมดแล้วใช่ไหม อ่า อันติมา เนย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  อันติมา ปาเนยไป เนยมา อือ เนยมา เนยมา ย่างเนย ย่างเนย เอาเนยตรงนี้ออกดีกว่า แล้วก็ปลาสามหัว เอ้ย วางสามหัว เนยตรงนี้ออก สามหัวมา ขอเงินหน่อย สามหัวมาตรงนี้ อืม อันติมีอีกไหม อันติ อันติหน่อย ขอปลาเนยหน่อยครับ อืม ใกล้ถึงบ้านแล้ว ใกล้ถึงบ้านแล้ว ทนได้ไหม จะต้านทานได้หรือเปล่า อันติมา อันติมา เงินซื้ออันติหน่อย อืม เนยมา อือฮึอ่ะ ราดเนยไป อืม กลิ่นเนยย่าง เรียบร้อย ซอมบี้ ซอมบี้ย่างเนย โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะฮะ slow ได้ ราคาถูก มี damage นิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าใช้แก้ขัดกับตัวอื่นได้ โอเคฮะ นี่คือเจ้าเนยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ